อาหารสำหรับเต่าบก Turtle Land สูตรผสมสาหร่ายสไปรูริน่า อุดมไปด้วยแร่ธาตุและวิตามินที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของเต่าบก มีแคลเซียม พร้อมทั้ง Prebiotic และ Probiotic ช่วยในระบบการย่อยอาหาร มีกลิ่นหอมน่ารับประทานและสารอาหารครบถ้วนต่อความต้องการของเต่าบก เช่น เต่าซูคาต้า เต่าเสือดาว เต่าเรดฟุต และเต่ายักษ์อันดาบา เป็นต้น จุดเด่นที่สำคัญคือ เป็นสูตรผสมสาหร่ายสไปรูริน่า ช่วยลดการสะสมของกรดยูริก อันเป็นสาเหตุของการเกิดโรคนิ่ว กรดยูริกจะพบได้จากการที่เต่าทานน้ำน้อยเกินไป หรือกินยอดผักบางชนิดที่มีกรดยูริกสูงอาจทำให้น้องเต่าเป็นนิ่วได้ ทำให้ขับถ่ายลำบาก จนถึงขั้นขับถ่ายไม่ออกและทำให้น้องเต่าเสียชีวิตได้ในที่สุด อาหารเต่าบก Turtle Land มีไฟเบอร์สูงถึง ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ จะช่วยให้เต่าขับถ่ายได้ดีขึ้น และยังมีส่วนผสมของสาหร่ายสไปรูลิน่าที่มีสารชนิดหนึ่งที่จะไปช่วยสลายกรดยูริกในร่างกาย และขับถ่ายออกมาทางปัสสาวะและอุจจาระ ทำให้น้องเต่าสบายท้อง กินเก่งและมีชีวิตอยู่กับเราได้นานยิ่งขึ้น คำแนะนำ ควรนำอาหารเต่า แช่น้ำประมาณ หนึ่งถึงสอง นาที ในถาดอาหาร เพื่อให้เต่าทานได้ง่ายขึ้น และเป็นการเพิ่มการทานน้ำให้แก่เต่าอีกด้วย